ต้องมาแต่งหญิงแดนซ์สะบัดในคอนเสิร์ตสุดมัน Seven Wonders แต่สาวๆ เอ้ย หนุ่มๆ Wonder Gay จัง ฮัน ริทตั้มและกันก็ไม่มีใครยอมน้อยหน้า ขอใส่ acting สาวเทียมกรีดหัวใจสาวแท้ทั้งฮอลล์ที่เด็ดสุดต้องยกให้ท่า pose ของพวกหล่อน ที่บอกได้คำเดียวว่าผู้ชายเห็นแล้วต้องเหลียวแน่นอน
เราต้องจิกผู้ชายแล้วล่ะถ้าเราแต่งตัวขนาดนี้
ต้องติดผู้ชายและท่าโพสของเรา
ใช่
พวกเรา สามสี่
รีบเข้าไปเถอะ
ไม่ได้
พ่อแม่มาดูเดี๋ยวก่อนพ่อแม่มาดูด้วยอ่ะ
กันนี่เขาไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะมีชื่ออะไรนะกันนี่ พ่อแม่ไม่บอกชื่อไม่มีใครรู้หรอก
inner แรงขนาดเนี้ย มาดามละหวั่นใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มๆจริงๆ